สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเมาส์มอย Jinx อี พี หรือว่าตอนที่ สามสิบเก้า มันออกมาแล้วว้ายแล้วตอนนี้คือแบบแซ่บมากแซ่บมากค่ะทุกคนหลังจากหมอคิมดันของเราโดนยาใช่ไหมวางยาฉันตอนนั้นนะฉันฉันแบบทฤษฎีของฉันเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยคิดว่าแบบเป็นยาพิษเป็นยาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันพีคตรงที่ว่ามันไม่ใช่ยาพิษแต่มันเป็นยาปลุกปลุกความต้องการนั่นแหละแก แล้วทีเนี้ยทำให้หมอคิมดันของเราอะร้อนรุ่มเว้ยกระวนกระวายเว้ยเออนั่นแหละพยายามที่จะแบบกำจัดมันออกไปหลายครั้งแล้ว อี พี ที่แล้วใช่ไหมตอนที่แล้วอ่ะแต่มันไม่สำเร็จเว้ยแล้วทีนี้อิจูมันก็ส่งข้อความมาว่ามาหาฉันตอนสิบเอ็ดโมงใช่ไหมแล้วหมอของเราไปหามันตั้งแต่เก้าโมงลูกเราไปหามันตั้งแต่เก้าโมงเว้ยเออนั่นแหละแล้วทีนี้ก็แบบ ไปขอร้องให้มันแบบช่วยหน่อยช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่าโอ๊ยฉันเลยอยากอายมากเลยนะฉันสงสารลูกฉันมากเลยพอสติกลับมาแล้วอ่ะหมอคิมของเราต้องแบบหน้าแตกจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยฉันฉันคิดว่าลูกเราต้องเป็นแบบนั้นแน่เลยอ่ะแล้วทีนี้อิจูมันก็นึกสนุกนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันมันก็แบบ เธอปกติไม่ได้จะมาขอร้องอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นฝ่ายที่มาขอก่อนนะแต่ครั้งนี้อิจูมันก็รู้สึกว่าแปลกแล้วแต่มันก็คิดนะว่าเออน่าสนุกดีอะไรเงี้ยช่างเถอะแต่มันก็น่าสนุกดีก็เลย play along อ่ะแบบเล่นตามน้ำไปอะแก แล้วทีเนี้ยมันก็บอกนะว่าแบบทำเป็นแบบไม่มีอารมณ์อ้าย มึงแหละอารมณ์ตลอดแหละเอ้ยแล้วทีนี้ก็บอกว่าเออกลับไปก่อนแล้วค่อยกลับมาแบบ in couple hours ก็คือแบบหนึ่งสองชั่วโมงอะไรค่อยกลับมาไงฉันนัดสิบเอ็ดโมงไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ยโอ้แล้วหมอคิมของเราก็แบบตอนนี้เลยไม่ได้หรอ <laughs> โอ้ยฉันเกิดฉันเกิดอะไรแหละแล้วทีนี้เขาก็ได้แบบอืมบักจูมก็เลยบอก งั้นเธอก็ถ้าอยากได้นะอ่ะก็แบบ มาปลุกฉันสิอะไรอย่างเงี้ย ไปเล้าโลมเขานั่นแหละแล้วทีนี้ลูกเราก็ทำเว้ยสู่ลูกเราก็ทำแล้วก็แบบจับตัวเองด้วยนะปกติอะไม่จับตัวเองเลยนะนี่เป็นครั้งแรกที่ ลูกคิมดันของเราหมอคิมของเราผู้น่ารักสดใสของเราทำมาแก โอ๊ยแล้วมันเสียภาพลักษณ์ลูกฉันมากเลยลูกฉันใส่ซื่อมากเลยนะแล้วก็มาทำอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะมันก็เกิดการที่แบบว่าสลับเฮ้ยกันอีอิจูอ่ะอีบักจูเนี่ยตอนแรกเล่นตัวเอาไปเอามาก็ทำเขาอยู่ดีแหละทำเป็นชั่วโมงเลยแก <laughs> โอ้โหแล้วมันจะมีแรงไปต่อยไหมเนี่ย นั่นแหละแล้วก็ทำไปทำมาทีนี้ <coughs> ลูกฉันก็บอกว่าเออพักก่อนได้ไหมจะไปเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยปวดฉี่แล้วบอกเนี่ยมันยังคิดสนุกมันบ้าไปอีกอ่ะไม่ไม่ไม่ให้ไปอะแกแล้วดูผลลัพธ์เต็มหน้าไปเลยไหมล่ะ <laughs> สมน้ำหน้า แล้วแบบอิจูมันแบบมันแซ่บมากอิจูมันแซ่บมากแล้วลูกเราอ่ะบวกกับที่ว่ารักเขาอยู่แล้วแล้วความรู้สึกที่แบบว่ามันมันมีมันชัดเจนมากขึ้นเพราะก็โดนยาด้วยใช่ไหมมันก็เลยทำให้พลั้งปากพูดบางคำออกมาแกซึ่งฉันแบบฮ่า เป็นสิ่งที่ทุกคนช็อกมากเลยอ่ะไม่คิดว่าลูกเราจะพูดคำนี้ออกมาแกขนาดอิจูยังแบบช็อกอ่ะอิจูยังแบบนี่นี่นี่เธอรู้ไหมว่าเธอพูดอะไรออกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบขนาดลูกเราอ่ะก็ปวดหัวนะไม่มีสติที่รู้ว่าเฮ้ยนี่พูดอะไรออกไปก็ไม่รู้อ่ะแล้วทีเนี้ยฉันคิดว่านะ อี พี ต่อไปอ่ะ บักจูเนี่ยมันต้องแบบโมโหมันต้องรู้สึกแบบเออพูดมาแล้วจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเป็นหมาบ้าน่ะฉันคิดว่าอย่างนี้แกจำได้ไหมเรื่องอเล็กอ่ะ บี เจ อเล็กอ่ะก็คนแต่งเดียวกันเนี่ยใช่ไหมตอนนั้นอ่ะ storyline อ่ะแบบเดียวกันเลยก็คือ นายเอกอ่ะบอกชอบ บี เจ อเล็กก่อนใช่ไหมแล้วทีเนี้ยก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ร่วมงานกันไม่ได้ บี เจ อเล็กก็ไล่หนีไปอะไรเงี้ยแล้วค่อยจะไปตามง้อกันเงี้ยใช่ไหมก็จะโบแต่ทีเนี้ยถ้าจะให้เขียนไปแบบเดียวกันอีกอ่ะคนก็จะรู้ไหมเนี่ยสมมติว่าบักจูเนี่ยมันไล่หมอคิมออก แล้วก็ไม่ให้ทำงานด้วยกันอ่ะฉันคิดว่าไม่มันมันก็น่าจะเหมือน บี เจ อเล็กเกินไปอ่ะเออคนอื่นเขาก็จะรู้ฉันก็เลยคิดว่าที่จริงอ่ะมันน่าจะก็ก็จะยังอยู่ด้วยกันต่อนี่แหละแต่ว่าบักจูมันจะแบบเป็นบ้าเพราะว่าเออจำคำพูดตัวเองไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออฉันคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้แล้วก็อืมแล้วฉันก็คิดว่าไฟท์เนี้ยตอนแรกคิดว่ามันจะแพ้นะเพราะว่าแบบทั้งลดหุ่นมาเยอะแล้วก็แบบตอนแรกคิดว่าแบบหมอคิมอ่ะจะแบบป่วยใช่ไหมเพราะโดนวางยาแล้วก็จะมีอะไรกับมันไม่ได้แล้วสรุปมันก็จะแพ้อ่ะแต่ตอนนี้ฉันโคตรเดาไม่ออกเลยว่ามันจะแพ้หรือว่ามันจะชนะเพราะว่าเออมันมันแบบได้ทำสมใจมันแล้วก็ทำดีด้วยแล้วก็ลูกเราก็บอกรักมันด้วยเหมือนกำลังใจมันมาเต็มขนาดเนี้ยแมตช์หน้ามันน่าจะแบบ มันน่าจะชนะหรือเปล่าอ่ะแกถ้า เหตุผลเดียวที่มันจะแพ้ก็คือว่ามันเหนื่อยมันเหนื่อยเพราะมันแบบปั๊บปั๊บเยอะเกินไปอย่างเงี้ยเออแล้วก็ไม่ได้นอนทั้งคืนอะไรประมาณนี้ก็เลยจะทำให้มันแพ้ น่าจะเป็นเหตุผลเนี้ยเพราะว่าอย่างอื่นน่ะกำลังใจมันมาเต็มอยู่แล้วไงแล้วมันไม่น่าจะโทษลูกเราได้แล้วว่า ปั๊บปั๊บกับมันไม่ดีเพราะว่าลูกเราทำเต็มที่แล้วนะเว้ยอันเนี้ยอืม นั่นแหละไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ยังไงต่อไปแล้วแล้วมันใกล้จะถึงเวลาแข่งของบักจูแล้วไงแล้วมันจะ ปั๊บปั๊บกันต่อเหรอแต่ลูกเราก็ยังไม่ได้มีทีท่าว่าจะอ่อนลงเลยนะเออนั่นแหละก็เลยแบบเฮ้ย อี พี ต่อไปมันจะเป็นยังไงวะเนี่ยคือฉันแบบรอไม่ไหวแล้วอีกตั้งแบบสิบกว่าวันเลยนะกว่าจะออกมาเนี่ยว้ายฉันรอไม่ไหวฉันรอไม่ไหว นั่นแหละแล้วก็อืมอะไรอีกมีอะไรอีกก็ไม่มีอะไรพีคสุดก็คือบอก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 รักใช่ไหม เนี่ยฉันอะที่จริงฉันอยากจะให้แบบบักจูเนี่ยมันรู้ใจตัวเองแล้วมันหมอดันก็หนีไปอะไรเงี้ยแล้วอยากเป็นอยากให้บักจูเป็นคนบอกรักก่อนด้วยซ้ำไปอะแกฉันอยากให้บักจูเป็นคนบอกก่อนแต่ทีเนี้ยลูกเราไปบอกเขาก่อนแล้วเราอะที่ด่ามันไว้ทุก อี พี อะเราก็ต้องหอนเห่าหอนกันไปนะ กินอาหารหมา <laughs> กินอาหารหมาต่อไปนะคะเห่าค่ะโบ้โบ้ลูกเรารักเขาลูกเรารักเขา เออ ลูกเราเลือกผู้ชายค่ะ สูง แต่ว่าก็อาจจะเพราะว่า เขาแบบไม่มีสติด้วยแหละ อืม นั่นแหละ เขาโดนยาไง ที่จริงเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดหรอก <laughs> นั่นแหละ เราก็ไปรอลุ้นตอนต่อไปนะคะ ที่เราเดาไว้ก็คือว่าเราเดานะ เราเดาว่าบักจูเนี่ยมันจะชนะ บักจูจะชนะ แล้วก็มันจะโกรธหมอดันที่หมอดันเนี่ยจำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็ไม่รู้ว่ามันน่าจะรู้ เพราะว่าหมอดันผิดปกติมาก มันจะรู้ว่าหมอดันโดนวางยา อืม โปเตโต้กับอีกคนนึงอ่ะ น่าจะบอก น่าจะบอก แล้วก็จะรู้ว่าโดนวางยา นี่ความเป็นไปสามอย่างที่เราเดาไว้ เรามาดูกันว่าเราจะเดาถูกหรือเปล่ากันทุกคน แล้วก็เจอกันใหม่ อี พี หน้า <laughs>